นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะรางวัลน้ำใจที่มอบให้ทุกๆคนเลยนะคะ
นามิ นามิ เฮ้ย นี่เราอยู่เกาะหมู่เกาะไหนเนี่ย เห็นนามิหรือเปล่า นามิอยู่แถวนี้ไหม
มานำหาคนญี่ปุ่นจะไรนอกบาทนี่เนาะ
นามิขอเงินหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว ก้อนสิขอเงินซื้อนามิติ
นามิ
ฮะ
นามิ
ชื่อนามิเหรอ
ใช่
แล้วชื่อนามิแล้วเธอชื่ออะไรอุ้ย
เอาชื่อ
คือขี้เดียดเสียงเจ้าของแต่ล่าสุด
เราชื่อลูฟี่
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อ่ะ เรือเรือของเราจอดอยู่ทางนู้นนามิ
ทำไม ไหน
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้กลับเรือได้แล้ว
เรามาร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอ
แมน
เดี๋ยว
ฮะ
นามิร้องเพลงเหรอเนี่ย
ใช่ เราชอบบรรยากาศแบบนี้ จ้าผ้าขอเฮ็ดหยังบุ
โอ้ยเขามาตามนามิไง
เออเราชื่อนามินี่แหละ ที่จริง
ว่าแต่ว่าแต่นามิให้เงินเราไปไปได้หรือเปล่า
ขอเงินหน่อยค่ะ
เราจะไปซื้อน่องไก่อยู่ทางนู้น
อะไรนะ
เราจะไปซื้อน่องไก่อยู่ทางนู้น
น้องไก่ เรื่องใดนี่ บอแมน
วันพีชนี่นะ
โอ้ยวันพีชมีน้องไก่แหม
มากินไก่แหม
มากินโอเดียว
โอ้ยมานี่เลยนามิ
ไป ไป ท่านเคลียร์เรื่องนี้อยู่เรื่องนั้นก็มาละ
เรื่องเดียวกัน
ฮะ
เรื่องเดียวกัน
หยุดก่อนแม่นาง หยุดก่อน
โอ้
แม่นาง หยุดก่อน ข้าไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
เป็นไง
ข้ามีนามว่า พญาไกรทอง
มาจะใส่อีกบาท
เฮ้ย
โอ้ยไก่จ้องกระเดา
นามิเรามาดูตรงนี้ดีกว่าหมู่เกาะของเราเนี่ย
แล้ววันนี้ อ่าพูดไปก่อน วันนี้ข้าไม่ได้มาคนเดียว ข้ามีเพื่อนสหายของข้ามาด้วย ข้าคือไก่ทอง นี่คือ เอ้า ไก่เงิน ไก่เงิน ไอ้ไก่เงินอยู่ไหนวะ ออกมาสิ
มันมาบ่มันมาบ่
สองคนนี้เนี่ยใคร
อะไรไก่ทอง
นี่คือสหายของข้า ข้าคือไก่ทอง
ข้าคือไก่เงิน
พวกเจ้าสองคนโอ้ยไม่ใช่ พวกนายสองคนมาจากไหน
คน เขาคนละเรื่องกับเขาเขาคนละเรื่อง
หลง
เฮ้ย ไอ้แม่นางเสื้อแดงน่ะ ทำไมมันแต่งตัวคุ้นๆจังเลยวะ
ไม่รู้คุ้นๆเหมือนกันไอ้ไก่ทอง
เอ้ยพวกนายสองคนมาจากไหนเนี่ย
มันเป็นใครวะ
อย่าเข้ามาใกล้พวกข้านะ
ทำไม
ตอนนี้พวกข้ากำลังวิ่งหาจับจระเข้อยู่
จระเข้
โอ้ย
เฮ้ย
ก็มันขายหน้าขายตาหมู่บ้านกันเนาะ
หัวหน้าอยากอายคนดีจระเข้ เอ้ยจระเข้
นายอยากไปหาจระเข้เหรอ
แม่นางอย่าเข้ามา
ขึ้นเรือไปกับเราหรือเปล่า
อะไรนะ ข้ากำลังตามหาจระเข้อยู่
เออจระเข้แหละไม่ใช่จระเข้
มันหยาดมันผิดมันหยาดมันผิด
ฮะ
แม่นางเป็นใครเนี่ย
เราชื่อลูฟี่
เราชื่อนามิ
โอ้ ไอไก่ทอง นามินามิ
ท่านลูฟี่กับท่านจิมมี่
เอ้ย
เฮ้ย อะไรนะ
ฟังยังไงเป็นจิมิ นามินามิ
อ๋อ
ท่านลูฟี่กับท่านนามิ
นามิ
นามิ
เออ
ข้ารู้สึกว่าข้าชอบแม่นางเสื้อแดงว่ะ
เอ้ย
เอาเลยไหมล่ะ
ถ้าข้าเดาไม่ผิดนะ แม่นางเสื้อแดง ไม่ไม่มากับป้าก็มากับน้า
ตายแล้วนะลูก
นี่พวกนายสองคนนินทาอะไรเราหรือเปล่า
ได้ เบ้ยไม่มีอะไร
ครับ
บ่ได้อ่านบ่ได้อ่านบทมาแมันบ่บ่ได้อ่านบทมาคักเลย
เอ้ย
ไอ้ไก่เงิน
วัด
อะไรไก่ทอง
ขยับมานี่
ได้
อย่ามานี่คือ
อะไร เออ มานี่ ว่าแต่เรือนายน่ะมีไก่ทอดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขยับมา ไอ้เงินไอ้ไก่เงินถือถือก่อนข้าจะห้ามไม่ให้แม่นางขยับมา
ไปแล้วไก่ทองเขาก็ไปแล้วเขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไร แม่นางลูฟี่ไหมไอ้ไก่ทองใจเย็น อ๋อ
แม่นางขยับไปอีกตอนนี้ แสงไม่ถึงพวกข้าเดี๋ยวทางบ้านจะเห็นพวกข้ามืด
มาอย่ามากันอย่ามา
พ่อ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 
ตอนนี้ข้ากำลังตามหาจระเข้ที่มันไปปลุกหมู่บ้านพวกเรา
อ่าได้ได้ มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ
ตามหาออกตามหา
เดี๋ยวเราไปตามล่าหาวันพีชกันดีกว่า
ไหนอยู่ไหนเรือเราอยู่ไหน
อยู่ทางโน้นหรือเปล่า
นั่นเหรอ
จระเข้
โอ้ย จระเข้ปะนะ
โอ้ย
แต่ข้าว่าน่าจะไม่ใช่หรอก จระจระเข้
เออจระเข้แหละ
อยู่แม่น้ำนี้มันน่ารักมากเลยข้าว่า คงจะไม่มีพิษมีภัยแน่นอน
เอาเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหยัง
ทำไมคุณต้องหัวเราะเนี่ย
บอกแล้วจับคู่มาถือกอะ
จริงๆแล้วทุกครั้งข้าจะจับคู่กับไม่ออฟสเตทฟัตก็แกปเปอร์พีค
เออ เออ
แต่ครั้งนี้จับคู่กับอมพรชนะข้าไปไม่เป็น แม่นาง ทำไมแม่นางช่างน่ารักอย่างนี้
นายชมใครอ่ะ
ข้าชมเจ้าเขาไม่ได้ชม นะ
โอ๊ย
นี่นามิ
เออ
หญิงสาวที่สวยที่สุดในเรือของเราเลยนะ
บ้า
เอาดีๆหนุ่มเอาดีๆเอาดีๆ
บ้า
แต่แต่นามิแต่นามิของเขานมใหญ่มากแต่ของเราไม่รู้
อืม
สงสัยมาแค่นี้
เราเก็บไว้บ้าน
อ๋อ
เราเก็บไว้บนเรือ
อะไรนะ
อ๋อ
แต่ในส่วนตัวของข้าแล้ว ข้าไม่ได้โฟกัสที่นม
แล้วเองโฟกัสที่ไหนล่ะไก่ทอง
ข้าชอบไม่เสื้อแดงว่ะ
ชอบก็เอาเลยดี
ตอนนี้ข้าอยากจะรู้ว่าพวกเราจะลงกันยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าให้นามิโอ้ยข้าเลยเดี๋ยวเราให้
คนละเรื่อง ไหลเห็นไหมไหลไหลหักเห็นไหมมันไหลหัก
เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้นามิของเรากลับเรือก่อนแล้วกันอยู่ตรงนี้อันตรายมากเลยแม่นางเอ้า
เฮ้ยแม่นั่งจังไหน บ่แม่นอันนั้นเรื่องของเขา เอาไหม
เองชื่อว่าอะไรนะ
ไก่ทอง
ไก่ ไก่ทองอันนี้
อ๋อไก่เงินมันเป็นมุกมันเป็นมุก
งั้นเอาอย่างนี้ ไอ้ไก่เงิน
อะไรไอ้ไก่ทอง
เองกลับไปอยู่เรือนะ
ได้ไอ้ไก่
ไปกับจิมินะ
เอ็งไก่อะไรนะ
เองกลับไปอยู่เรือกับจิมินะ
ได
ข้าจะอยู่
้
นามิ
กับแม่นาง
นา
นามิ
เสื้อแดง
มิหรือเปล่า
นามิ
โอเค
นามิค่ะ
ได้
นามิ
นามิ
โอเค อย่าทำอะไรแม่นางนะ
โอ้ย
ไม่รับปาก
ถ้าเองจะเล่นจืดขนาดนี้เข้าไปพักเถอะ
ได้
เดี๋ยวเราไปส่งนามิก่อนอยู่ตรงนี้อันตรายมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ส่งเพลงมันๆนะส่งออกไปเพลงมันๆ
มี
เอา
มีให้ส่งพร้อม
แม่ส่งออกไปเพลงมันๆเนี่ย
เอานามิขึ้นไปแล้ว
เร็วๆอยากเต้นแล้วเร็ว
ส่งให้มันนะ ฮ่าแม่นาง ข้ารู้สึกโล่งใจแล้วที่องค์พรชนะเข้าไป
เอาทำไม นายไปไล่ไกลเงินอย่างนั้นได้ยังไง
มุกมันแปลกมาก
โอ้ยมา โอ้ย อะไรเนี่ย
ข้าตกหลุมรักเจ้าจังเลยแม่นาง
เอามาท่านโจบอ่ะ นายมีอะไรหรือเปล่า
ข้าจะพาแม่นางร้องเพลงเพลงนี้